เกมนกเขาเป็ด
แล้วปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่นกับน้องผมนะครับ แล้วก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ
เปลี่ยนตัวก่อน
ไม่ต้องเป็น skin แล้วเร็ว แป๊บหนึ่งนะครับเครื่องผมอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ
โหหลบ
นะครับเราก็สร้าง
โอเคได้แล้ว เริ่มเลย
เดี๋ยวพึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งนะครับออกจากเกมก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เราสร้างเซิร์ฟก่อนเลย
ตึกไหนอะ
ผมขอสอนน้องผมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ
ตึกนะ
เนี่ยเข้าไปก่อนเลย
โอเค
เดี๋ยวบังเข้าตามไป ครับ
โอเค
แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวหน่อยก็ได้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เตรียมตัวผมจะเข้าไปแล้วครับ เข้าเซิร์ฟแล้ว นี่ครับเซิร์ฟน้อง
เร็ว โอเคเข้าแล้ว
แป๊บหนึ่งรอนิดหนึ่ง มีเพชร16ก้อน เราเพชรมาให้บังแล้วกันนะ
โอเค
ที่เบาๆหน่อยเสียงเบาๆหน่อย ขอโทษนะครับถ้าเกิดมีเสียงดังอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อ้าว
เสียงเบาเกินปะ ก้าจมน้ำ
ตาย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 
ตาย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  เร็วเร็วนะ ตะกี้อยู่ในน้ำไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นจากน้ำไม่ได้ก่อน
อยู่น้ำไหนล่ะเดี๋ยวหนูไปช่วย
ลำบากว่ะ
ตายตายตาย
เอามาเล่นมาพูดเองเลย
สวัสดีนะคะ
เก่งนักอะ
เก่งอะไรแล้ว
ว้า
แป๊บหนึ่งนะคะ ขอขึ้นจากน้ำนี้ก่อนนะคะ โอเคขึ้นได้แล้วนะคะ
เอาไปไหนล่ะ
อ้าว
มา ลองเล่นเอง นะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ย เรา นะครับ
จ้า
น้องผมก็ ย้ายเรียกนะครับ
จ้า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  สกิดกินข้าวก่อน เฮ้ยสกิด
นะครับ
รอหนูหน่อยดิ ไม่ยอมรอกันเลย
เราเจอหมู่บ้าน NPC นะครับตามมา
ไป
เราเจอหมู่บ้าน NPC นะครับ
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
เราก็เดินต่อไปเลยครับ อะไรนะ
แป๊บหนึ่งโต๊ะ
ใครรอนะ
ไม่มี สกิดรอมาดูด้วย รอมาดูด้วยสิวะ
อยู่แต่เกม
ไปว่าไง โอ้โหแม่ง ดี
ติดอะไรเนี่ย
คุยก็ไม่ได้เรื่อง เธอก็ไม่ไป
โอ้ ชอบหลุดว่ะ
โอ้ทำไมสกิปมันหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย
อ้าว นี่ครับอันนี้การไลฟ์สดนะครับ
โอ้ยต้องเป็นไลฟ์สดไลฟ์สดแล้ว แล้วเรียบร้อย เออสกิปวนเวียนไปอยู่นั่นแหละแล้วมันจะทำไมเนี่ย ขอเข้าบ้าน ABC ก่อนแล้วกัน เจอแล้วบ้าน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับปานูนะคะ
สกิปมาเข้าบ้าน
Wedding Planner นะคะ
ABC ก่อนเลย
วันนี้เราอยู่กันที่นะคะ ปานู Wedding Planner เลย
โอเค
นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตึกนะคะ
ปิดประตูแล้ว
มีคุณลูกค้าหลายท่านนะคะ
เร็วๆนะ
นักไลฟ์สดอยู่
ถามนะเขาบอกว่าปา
พอได้แล้ว
เราก็จะไปเล่นเกมกันเลยนะครับ
เฮ้ย เนี่ยหนูอยู่บ้าน
พูดเองเลย นะ น้องผมก็เล่นไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เราจะ
สวัสดีนะคะเดี๋ยวเข้าเกมใหม่กันนะคะ เมื่อกี้มันอาจจะติดข้องแป๊บหนึ่ง
เอามืดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ้าวสกิดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้านนั่นแหละหาเลย
ในบ้านหลังไหนวะที่หนูเข้าไปกี้อ๋อเจอแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับกำลังเข้าบ้าน เพราะเราไปยืมของบ้าน ABC ก่อน โอ้สกีจะทำอะไรเนี่ยไม่ให้มันลงเข้าเลยไง ว้าย
อุ้ย
สกี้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 
ลงน้ำ ลงน้ำ
เอ้ยหาน้ำหาน้ำหาน้ำอยู่ไหนวะน้ำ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 
ลง ลงลงเดินเดิน
เออได้แล้ว เฮ้ยจะสร้างกับดักทำไมอะเนี่ย
เป็นไปกับดักซอมบี้
สกี้ก็เก็บก่อนสิแล้วก็ให้ดูเดินเข้าบ้านก่อน
เรียบร้อยแล้วเอามา
หนึ่ง เกือบตายเนี่ย เอาแล้วบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เอามาไม่
นี่ไง
ไม่มีแล้ว
เอาสกี้ไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ในบ้านเนี่ย
อ๋อ
เห็นน้ำยาป่ะ ฮะเห็นน้ำยาป่ะเนี่ย
ฮะ ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยน้ำยาที่มันขึ้นมาอยู่เนี่ย เห็นไหม
เอ้ยสเก็ตล่องหนเนี่ย
เออ
เอ้ยเพชรเพชรเพชรขอ เฮ้ยเพชรเฮ้ยไม่ปล่อยอ่ะ โอ้โอ้ถือไม้ เอ้ยเอ้ยเย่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 ขอขุดไม้ก่อน
เออขุด
ไม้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 
พูดกับท่านผู้ชมกันดิ
เอ้ยเจอไม้อีกแล้วนะคะ โอ้สเก็ตไฮโนมีแค่เนี้ย ที่คราฟมีแค่นี้เอง ขอโทษกันนะคะ เฮ้ย
ไม่รำคาญ
ขอรองเท้ามั่งดิ
เนี่ยเอาให้เนี่ย
ปล่อยสิ โอเคนะคะ เอ้ยอันนี้ของใครเนี่ยเรียกคราฟเนี่ย
ของบังไง
อ๋อมนุษย์ขอวางก่อนนะ
เห็นบ้างปะ
โอ้ดูดิมนุษย์เห็นแต่อย่างเงี้ย <laughs> แล้วนึงมนุษย์ขอ วางที่คราฟก่อนโอเควางแล้ว โหจะตีหนูทำไม เดี๋ยวก็ตีกลับอีก
โอ้
แต่บ้านมันแคบไปอ่ะทีนี้ ไปหาบ้านอื่นไหม
ทำดาบดิ
แต่งตัวก่อน โอเค เดี๋ยวหนูก็จะขอไปตัดไม้ก่อนละกัน
นี่แต่บังให้อาวุธตัวหนูก่อนอ้าวตีทำไม
ไปโอ้โทษโทษโทษเผื่อเดินเผื่อเดิน เดิน ไหนอาวุธ
เอา
อัดคลิปอยู่ปะเนี่ยสเก็ต
อัดอยู่
โอเค
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
นั่นแหละอาวุธเดี๋ยวเราจะไปล่าซอมบี้กัน
โอเคนะคะ มา
อุ้ย
ว้าย เฮ้ยเอา ทำไม แล้วมนูอ่ะ
เดินมาเลย
กลัวกลัวกลัวจึ๊บจึ๊บ
เดินมา
จูดโอเคได้แล้ว
ตามมา
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวหนูขอไปตัดไม้ก่อนดิ
ฮะ อะไรนะ
จะลงไปเดี๋ยว
เฮ้ยเราเรียกเร็ว
ไปเดินไปเดิน
เดี๋ยวเราจะอินอ่ะเดี๋ยวก่อน เป็นช้าเหรอวะ เป็นช้าเหรอเกด
โอ้หนูกำลังเล่นเกมอยู่เลยนะ
เฮ้ยมันเจอเห็ดเว้ย
หนูกินแล้วใช่ไหมบานู
มันเจอเห็ดเว้ย ดีเห็ดดิเก็บเห็ด เออ
ดีได้แล้ว
ได้เห็ดมาปะ
ได้แล้วขอตัดไม้ก่อน
โน นี่ เดี๋ยวมันขุดดินดิมโนขุดดิน
ไอ้แกะไม่มีเลยวะ
ขุดดินลึกๆเลยขุดดินไปลึก
ฮะ ตรงเนี้ย
เออ เออขุด
คนล้วนๆ
ขุด ดิ
เมื่อกี้จะขวางเลย
มาลงมา
โอเค เจือมันเป็นหินอะ
ไม่ต้องขุดแล้ว
ใครยิงมาวะเนี่ย
เราตั้นนะดิ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ตกใจหมด
เอาทำไงอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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 โอ้โหตายเลย โอ้สกีดอะ อะไรก็ไม่รู้
เพชรหายไปเลยแย่จริงๆเดี๋ยวบังเอาเพชรมาให้แป๊บนึง
โอ้ยสกีจะสร้างลาวาทำไมก็ไม่เลย
เอาแกะใส่กันเดี๋ยวรอมันก่อนแป๊บนึง
เอ้ ย ขอเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกัน สร้างลาวาทำไมไม่รู้ ก็ขอโทษด้วยนะคะ จะเป็นนาทีแล้วนะ เข้าเลยนะ
จะเพิ่งหนียังไม่เสร็จ
รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าเลย
สร้างเลย มัน บางเลย
โอเคนะคะ
อ่ะ ไม่ใช่เลย ไหนว่าจะไม่หลอกกันเอาไม่ต้องเข้าแล้ว มาเข้าแล้ว ไม่ต้องแล้วออกเลย
นี่
เออเข้าเลย
โอเคนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะมีเสียงเพลง นิดหนึ่ง วายมืด เฮ้ยสกิลเอาเพชรมาให้มาดูหน่อยดิ
ปังไง อะไรวะ
ค้างอีกแล้ว
ของมนูเข้าได้ของบังเนี่ย เดี๋ยวมนูดูตัวบังดิเอ้ย หนูเห็นตัวบังปะ
นี่ไง
ไปเลย
เฮ้ยทำไมตัวมันเหมือนกันอะมันเอาตัวนี้น่ะ
เออ
สกีอย่าเอาเหมือนกันดิฝาแฝดไง
ดูแล้ว เออไม่เป็นไรหรอก
เราฝาแฝดก็ฝาแฝดอะเอ้ยนี่นี่ แต่ว่าแบบเราไม่ต้องอัดคลิปดีกว่า
มันต้องเปลี่ยน skin ดิ
แบบไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวบังเปลี่ยนเอง
เออ
รอแป๊บนึง
สกินเนี่ย
ได้ไม่ใช่ ก็เปลี่ยนเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวหรอกแป๊บนึงรอบัง
หนูปรับเป็นตัวสกิลแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะหนูเหลือ40สกิลอะ
มานี่ตามมา มาหนูเหลือ40แต่บางจะหมดแล้ว บอกเขาบอกวันนี้ก็ขอจบ part นี้ไปเป็นเรียบร้อยนะครับ
นี่ก็ขอจบ ภาคนี้ไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เลย
เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ